สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมวยเด็ด789ทุกช่องทางครับ พบกับผมครับติ๊บตระกูลมวย กับทัศนะคู่มวยครับเพชรยินดีวันนี้ที่ราชดำเนินทีเด็ด มั่วๆแต่แม่นนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบนั่งดูเฉยๆ อย่าใช้คำว่าไม่ใช้คำว่าไม่สวนอย่าสวนกันแล้วกันบอกว่านั่งดูเฉยๆ วันนี้ชอบไปที่สายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับมวยจังหวะฝีมือ วันนี้มองว่ามาละเอียดนะครับชกแบบละเมียดละไมคว้าชัยได้แน่ ส่วนอีกตัวครับชอบไปที่นิโรธสอบุญมีฤทธิ์ครับเจอกับทางด้านของปืนกล สีเสื้อหน้าเสือใกล้เคียงกันสจโต้งกับสอบุญมีฤทธิ์แต่ว่าสอบุญมีฤทธิ์ฤทธิ์เดชเยอะเหลือเกินถ้าชกลำเนิน อาวุธใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีแต่ผมมองว่าทีต่อทีนิโรธดูแข็งแกร่งกว่า แล้วก็สอบุญมีฤทธิ์ล่ำเนินแพ้ยากนะครับส่วนคู่เอกชิงแชมป์ว่างนะครับ115 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินแพรวพราวเพชรฟ้า เจอกับทางด้านของเพชรรุ่งสิทธิ์คุโนดเอาแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเพชรรุ่งเป็นรอง แต่ว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่ามวยทรงนี้แพรวพราวไม่ค่อยชอบนะครับถ้าเพชรรุ่งไม่ตกใจไม่สะดุ้งนะครับไม่ตื่นเต้นวันนี้ผมมองว่ามีโอกาสนะครับหากปากกาเซียนคว้าแชมป์เวทีราชดำเนินได้ นี่คือ 3 ตัวตรงครับที่ให้ไว้วันนี้ไม่ชอบอย่าสวนนะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือน